คู่รักสุดผวา ย้ายเข้าบ้านใหม่วันแรก เจองูโผล่ออกมาเรื่อยๆ ก่อนตัดสินใจรื้อบ้านดู เรียกได้ว่าการตัดสินใจซื้อบ้านแต่ละครั้งถือเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรแล้วครับ เพราะมันจะเป็นการเลือกที่อยู่อาศัยระยะยาวของเราเอง และคงไม่มีใครนะครับอยากจะเจอปัญหาหลังการขายอะไรทั้งสิ้น เช่นเดียวกับคู่รักคู่นี้ครับ ถ้าเลือกได้เขาคงไม่ซื้อบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรก เรื่องก็มีอยู่ว่าไซนอน เมคเฟนเดอร์และรอยซี่ โรบิน หลังจากที่พวกเขาเพิ่งซื้อบ้านหลังใหม่ แต่พอผ่านไปไม่กี่เดือนถึงเพิ่งได้รู้ว่าข้างใต้บ้านของพวกเขานั้น คือบ้านของงูจำนวนมาก ย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายน 2018 ทั้งสองคนได้ตัดสินใจซื้อบ้านหลังหนึ่งในเมืองอลิซาเบธ รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา และได้ย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันการใช้ชีวิตร่วมชายคาเหมือนว่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ จนเมื่อเริ่มเข้าฤดูใบไม้ผลิราวๆเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมฮะ พวกเขาก็เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างรอบๆบ้าน ไซนอนเล่าว่าเมื่อไหร่ที่อุณหภูมิสูงขึ้น พวกเธอก็จะยิ่งได้เห็นเหล่าอสรพิษออกมาแสดงกายอยู่รอบๆบ้านมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม หนักสุดก็คือเคยมีครั้งหนึ่งฮะที่มันโผล่มาในบ้านด้วย ซึ่งพวกเขาก็เผยว่าแมวของเราไปเจองูตัวหนึ่งเลื้อยอยู่ตรงมุมห้องน้ำ เราไม่รู้หรอกนะว่ามันเข้ามาได้ยังไง แต่เราคิดแล้วว่าถ้าแบบนี้เราคงปล่อยเอาไว้เฉยๆไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นเมื่อพวกเขาเริ่มเห็นงูเลื้อยออกมาตามร่องพื้นไม้ชานบ้านเยอะขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจึงได้ตัดสินใจครับจ้างบริษัทกำจัดสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมภายในบ้านเข้ามาจัดการพวกมัน เมื่อผู้เชี่ยวชาญนะครับเดินทางมาถึงและทำการตรวจสอบบ้านของพวกเขาดู นั่นจึงทำให้คู่รักได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเขายังมีเพื่อนร่วมบ้านอีกไม่ต่ำกว่า 150 ตัวด้วยกัน เพราะข้างใต้บ้านของพวกเขานั้น มันคือรังของงูขนาดใหญ่แหละครับ นั่นจึงไม่แปลกเลยนะฮะที่พวกเขาจะเห็นงูโผล่มารอบบ้านอยู่ตลอดเวลา ทำเอาเจ้าของบ้านทั้งสองคนถึงกับช็อกไปเลย เพราะพวกเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีรังอสรพิษอยู่ใต้บ้านของตัวเองมาโดยตลอด ตั้งแต่ตอนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อบ้าน นายหน้าก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย ท้ายที่สุดแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้นำเอางูทั้งหมดนั้นออกไป โดยที่ไซนอน แม็กเฟนเดอร์ และรอยซี่ โรบินนะครับ ต้องหมดเงินไปอย่างน้อย 8,000 ดอลลาร์ หรือราวๆ 250,000 บาท กับการกำจัดงูและซ่อมแซมชานบ้านเสียใหม่ ซึ่งหลังจากนี้นะครับ พวกเขาก็ยังไม่มีแผนที่จะดำเนินคดีกับนายหน้าขายบ้านที่ปกปิดเรื่องรังงู ที่ไม่ยอมบอกพวกเขาตั้งแต่แรก ซึ่งถือว่าผิดตามกฎหมายรัฐ และจะรอดูต่อไปว่าในฤดูใบไม้ผลิปี 2020 นี้จะมีอะไรโผล่มาเซอร์ไพรส์อีกไหม เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ชวนขนหัวลุกเลยนะครับ งู 150 ตัวอยู่ใต้บ้านของตัวเอง หวังว่าคงไม่มีเรื่องนี้ในประเทศไทยนะครับ